ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยค่ะ สู่ English Fit and Firm ครูส้มคนเดิมนะคะ วันนี้จะพาพวกเรามาฝึกเมาส์มอยหอยสังแต่งประโยคเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ โดยเริ่มจากประโยค guideline ก่อนเลย ก็คือจะมี guideline เป็นภาษาไทยมาให้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือฝึกผันเป็นภาษาอังกฤษ ใครที่ติดตามครูส้มนานแล้วน่าจะรู้แล้วนะคะว่าต้องทำยังไง หรือครูส้มมีเทคนิคการสอนยังไงเอาไปใช้จริงได้เลยนะคะ วันนี้จะขอเมาเรื่องของตัวเองและการวันนี้ครูส้มไปวิ่งมาค่ะ ไปวิ่งมาที่ทางขึ้นวัดพระใหญ่นะคะ ที่จังหวัดภูเก็ตเนาะ ถ้าใครอยู่แถวนี้น่าจะรู้จักนะว่าอยู่แถวไหน แถวฉลองใช่ไหมคะ แล้วก็ขึ้นไปแบบชันมากเลยเธอ ประโยคแรกค่ะ ถ้าจะบอกว่า ฉันไปวิ่งมาอ่ะคำว่าไปวิ่งนะคะ ตรงนี้ โอ้โห ฝนตกแรงมากเลยตอนนี้ ไปวิ่งนะคะ ถ้าเกิดจะเอาเป็นคำที่ยังไม่ผันค่ะนักเรียนก็คือ go running go running นะคะ แต่คราวนี้สิ่งที่ครูส้มเอามาเล่าให้ฟัง ถามว่าทำไปแล้วหรือยัง เกิดขึ้นแล้วหรือยัง เกิดขึ้นแล้วสิ ถ้าไม่เกิดขึ้นจะเอามาเล่าให้ฟังได้ปะล่ะ ใช่ไหม ในเมื่อเกิดขึ้นแล้วนะคะ ในเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ยังจะใช้ go อยู่ไหม ไม่แล้วค่ะ ผันจาก go เป็น went นะคะ ก็จะเป็น today I went running เพิ่มคำว่า today เข้าไปได้เลย จะใช้ today อยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังก็ได้ เพราะคำว่า today เนี่ย มันเป็น adverb นะคะ โอ้ นักเรียน The rain is really pouring down heavily อุ้ยมันตกแรงมากเลยนะ น่ากลัวจังเลยอ่ะ หลังคาจะทะลุหรือเปล่า เดี๋ยวคุณกลัวฝนไหม คุณกลัวฝนไหม ให้เวลา สิบ วินาทีค่ะ นักเรียนคะ เวลาจะถามว่ากลัวนั่นนี่ไหมนะคะ ขึ้นต้นประโยคด้วย pattern are you scared of are you scared of ที่เหลือก็เป็นสิ่งที่ถามเช็คว่าเขากลัวนั่นนี่ไหมนะคะ กลัวฝน Are you scared of the rain หรือถ้าบอกกลัวเสียงฝนไหม Are you scared of เสียงฝน The sound of the rain ออกเสียงพร้อมครู สาม สี่ Are you scared of the sound of the rain เก่งมากเลยทุกคน เอาล่ะ เดี๋ยวไปเข้าเรื่องเหมือนเดิมสู่เรื่องวิ่งของครูส้มนะคะ แล้วจะถามครูว่าคุณวิ่งกี่โล เอาล่ะ เดี๋ยวให้เวลาคิดนะ เดี๋ยวครูเขียนโจทย์รอนะคะ คนไทยเรียกกิโลใช่ไหมก็คือ เค เอ็ม นั่นแหละค่ะ kilometer จะถามว่ากี่กิโลภาษาอังกฤษเอาขึ้นหน้าประโยคเลยหมดเวลาแล้วนะ คิดได้หรือเปล่า กี่ตรงนี้จะใช้ how อะไร ก็ต้อง how นับเป็นกิโลได้ก็ต้องลง many ลงไปเลยตามด้วยหน่วยวัดนั้นๆ How many kilometers? How many kilometers did you run? Did you run? นั่นเองค่ะ อย่าลืมใส่ question mark เพราะนี่คือคำถามนะคะ และให้ยูสังเกตดูเลย ตรงนี้ใช้ did และก็มากับ run จะไม่ใช้เป็น ran แล้วนะคะ เพราะมี did โผล่มา ออกเสียงค่ะ How many kilometers did you run? ยากไหมอ่าการไปวิ่งที่ว่าข้อสี่แล้วนะ ยากไหม ไหมไหมนั่นแหละค่ะ การถามว่ายากนะคะ ปกติก็คือขึ้นต้นด้วย is ใช่ปะคะ Is it hard? Is it hard? หรือจะใช้คำว่า difficult ก็ได้ Is it difficult? ถูกต้องแล้วหรือยังให้เวลาคิดห้าวิค่ะ ตรงนี้นะคะจะไม่ใช้ is เพราะว่าอะไร เรื่องการวิ่งนั้นมันผ่านมาแล้ว เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนเป็น was. Was it hard? Was it difficult? Was it hard? Was it difficult? เก่งมากเลย มาถึงตรงนี้นักเรียนต้องเห็นความต่างของคำว่า was กับ is ถ้าใช้ is เป็นการถามถึงปัจจุบันทั่วไป ถ้าใช้ was เป็นการถามถึงอดีตที่ผ่านมาแล้ว ข้อต่อไปถ้าจะถามครูส้มต่อว่ามันชันไหมทางที่ไปวิ่งอะนะคะ ข้อห้า มันชันไหม เอาล่ะ ไหมแล้วนะอ่าโอเค แน่นอนค่ะ pattern เดิมการถามขึ้นประโยคก็คือ was it เพราะอะไร ถามถึงสิ่งที่เป็นอดีต was it จุดจุดจุดคำว่าชันภาษาอังกฤษคือ steep steep คำนี้นะคะ เสียงลิงก์ sit สามสี่ was it steep? Was it steep? นั่นเองค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวครูจะทิ้งท้ายไว้ข้อสุดท้ายข้อนี้นะคะ ตามเฉลยได้ที่ Story ของ TikTok English Fit and Firm แล้วก็ ไอ จี ได้เลยสำหรับใครที่ยังไม่ตามครูส้ม จัดไปเลยค่ะ โจทย์ข้อ หก นะคะ ทิ้งท้ายไว้ ถ้าจะบอกว่าคุณไปวิ่งกับใคร ฉายเดี่ยวไปคนเดียวหรือเปล่า หรือไปกับใครไหม คุณวิ่งกับใคร อย่าลืมนะคะ โจทย์ข้อนี้เป็นอดีตแล้วนะคะ จะเอาอะไรเข้าไปเป็นโครงสร้างของประโยค และข้อนี้เป็นการถามถึงใครจะเอาอะไรตั้งต้นประโยค หรือใครที่อยากจะเรียนแบบมากกว่านี้ อยากจะเรียนแบบต่อเนื่อง อยากจะเรียนแบบไต่ระดับเลยอะค่ะ เพราะหนูพื้นฐานน้อย มีไว้ให้แล้วนะคะ ในคอร์สที่ชื่อว่า Crush Your Goals ที่เป็นพูดให้รู้เรื่องสำหรับคนพื้นฐานน้อยนะคะ เราจะเรียนกันตั้งแต่ day one เป็นหลักสูตรที่ทำให้ครบ day one จนถึง day fifty-six เลยนะคะ เรียงคำจนถึงแต่งประโยคแล้วก็เล่าเรื่องสั้น รวมครบจบไว้ให้ในนี้แล้ว ไม่ต้องไปปวดหัวแยกบทเรียนเอง หรือหรือไปเท้าความมาตั้งแต่ grammar ที่เรียนมาวนกี่ปีก็ยังเอามาใช้เอามาพูดไม่ได้ ตัดปัญหาตรงนี้ไปค่ะ เพราะครูส้มมีสูตรสำเร็จ เทคนิคการเรียนอย่างไรให้ได้ผลจริง จัดคอร์สนี้ไปค่ะ สมัครปุ๊บ ดาวน์โหลดเอกสารได้ทันทีเลยค่ะ ไม่ต้องกลุ้มเรื่องวันหมดอายุนะคะ เพราะเรียนทวนซ้ำได้ตลอดเลย แล้วเจอกันนะคะ แอดมาไว้ได้เลยค่ะ